อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรีสังกระจาย ชื่อเล่นชื่อชุกรี อายุ 13 ปี อยู่จังหวัดพังงา อำเภอเกาะยาวครับ
อ๋อพังงา
ชุกรีชุกรี
ชุกรีชุกรีวันนี้มากับใครลูก
มากับพี่ครับ
มากับพี่
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ลูกมาด้วยไหม
คุณพ่อแยกทางตั้งแต่ผมยังไม่รู้เรื่องครับ แล้วก็แม่เสียแล้วครับ
อ๋อก็เลยตอนนี้ก็คือต้องอยู่กับพี่สาวใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
พี่สาวคอยดูแลเราหมดเลย
ครับ
ทำหน้าที่แทนคุณแม่
ครับ
ชื่อฮะนะคะ เป็นพี่สาวของน้องชุก ค่ะ ที่บ้านนี้ค่ะ มีกัน4คนค่ะ มีน้องชุกรี มีลูกสาว มีสามี แล้วก็มีตัวฮะเองค่ะ แม่ของหนูได้เลิกกับพ่อของหนูไปแล้ว แล้วก็ได้ไปแต่งงานกับพ่อของน้องชุกรีค่ะ แล้วก็ แม่ก็ได้ตั้งท้องน้องชุกรีได้ประมาณสัก 7-8 เดือนน่าจะได้ค่ะ เขาก็เลิกรากันไป แล้วก็แม่ก็ได้คลอดน้องชุกรีออกมา คือก็คนละพ่อแต่แม่เดียวกันค่ะ รายได้ของที่บ้านนะคะ ก็ แฟนนี่จะออกเป็นเรือประมง เรือกระตัก เรือปลากระตักอะค่ะ ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 10,000-20,000 แล้วก็ตัวของฮะเองก็ขายของ แต่ละเดือนก็ 8,000 9,000 ค่ะ ก็ได้อยู่ในแต่ละเดือนมันก็ไม่เท่ากันการค้าขายนะคะ เลี้ยงน้องนี้เรื่องเหนื่อยนี่ไม่ค่อยจะมีส่วนมากจะมีปัญหาเหมือน พอโรงเรียนเปิดเทอมแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีแบบเงินซื้อชุดนักเรียน เพราะว่าแต่ละครั้งมันก็หลายพันอยู่ มันไม่ใช่แค่ 200-300 แบบนี้ค่ะ ก็จะมีญาติค่ะ มาช่วยเหลือตอนที่น้องไปอยู่โรงเรียนประจำตอนนี้ค่ะ ตอนที่เขาขึ้นมัธยม1ก็จะมีญาติอะค่ะ เป็นคนส่งเสียให้ หนูก็จะถ้ามีก็จะเอาไปให้เขาบ้าง 200-300 ก็แล้วแต่กำลังของเราค่ะ ก็สำหรับตัวของฮะเองก็ รักชุกมากค่ะ ใช่ คือเหมือนกับว่าถ้าเราห่างกันเราก็จะคิดถึงกัน อยู่กันทุกวันมันก็ทะเลาะกันเป็นปกติ <laughs> ค่ะ
สนิทกันแค่ไหนลูก
ก็สนิทมากครับ
ใจดีไหมพี่ฮะเนี่ย
ใจดีมากๆครับ
เหรอโอ้เดี๋ยวดูสิ
เออยิ้มพอพูดถึงพี่
พอพูดถึงพี่เขามีความสุขเลยนะ
ยิ้มสวยยิ้มหวานขึ้นมาเลยนะ
ขอโทษนะชุกรีขอถามนิดนึงไม่ตรงศีรษะนี่โดนอะไรครับโทษที
ตกรถตั้งแต่เด็กๆอะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่อยู่ในอ้อมแม่ครับ ก็ แม่ซ้อนท้ายคุณลุง แล้วก็รถตกหลุมทำให้ผมตกรถกับแม่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วครูขออนุญาตถามได้ไหมลูกแล้วคุณแม่เนี่ยท่านเสียชีวิตเพราะอะไรลูก
เพราะปอดติดเชื้อครับ
คุณแม่เป็นปอดติดเชื้อคือไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้นใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ
กิจกรรมส่วนใหญ่ที่อยู่บ้าน พี่กับเราทำอะไรกัน
ผมช่วยพี่ขายของเฝ้าร้านแล้วก็ดูแลหลานครับ
อ่าแล้วขายของที่ว่านี่ขายอะไรลูก
ก็ขายเป็นลูกชิ้น ขายน้ำปั่นอะไรอย่างเนี้ยครับ
แสดงว่าวันนี้ต้องมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับความสามารถเกี่ยวกับลูกชิ้นเกี่ยวกับน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่อีก
อ้าว
มาโชว์อะไรอะลูกวันนี้
ตกปลาครับ
ตกปลา
โชว์ตกปลา
ครับ
เฮ้ยเจ๋งอะ
ไปตกปลาได้ยังไงล่ะ
เออ
ก็เพิ่งจำความได้ก็แม่ พาผมไปตกปลาครับ แต่ว่าผมยังทำไม่เป็น ผมเห็นแม่ทำก็อยากทำด้วยครับ พอแม่เสียผมก็ลองทำ ตั้งแต่นั้นมาทำจนชินเลยครับ
ชินเลย
เหรอฮะแล้วตกมาได้นี่เอามากินเองหรือเอาไปขายด้วยลูก
ก็ถ้าได้เยอะก็อย่าเอาไปขายครับ แต่ว่าถ้าได้น้อยก็อย่าเอาไปทำกับข้าวครับ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้จะได้ดูความสามารถด้านการตกปลาของชุกรีใช่ไหม
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ก่อนที่จะไปโชว์ต้องบอกก่อน ความฝันที่อยากได้วันนี้คืออะไรลูก
อยากได้ทุนค่าอาหารนะครับ ที่โรงเรียนประจำครับ
อ๋อ ทุนค่าอาหารนี่คือหนูอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยต้องจ่ายเองใช่ไหมลูกทุกวันนี้ ใครจ่ายให้อยู่ครับ
ครับ ญาติกับพี่อาครับ
เดือนหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ลูก
เดือนละ 1,800 ครับ
โอ้ย โอเค
จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระพี่เนาะ
ครับ
พร้อมยังครับวันนี้
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ
สู้
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหล่อเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชุกรี ขอบคุณที่มารายการนะ
ครับ
เคยมากรุงเทพไหม
ไม่ครับ
นี่คือครั้งแรกเลยเนาะ
ครับ
แล้วเคยดูกรรมการในทีวีใช่ไหมเคยเจอตัวจริงไหม
ครับ ไม่ครับ
พี่ป๋องกับพี่หอยเป็นไงตัวจริง เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจแล้วเราไม่กล้าพูดเนาะ
เขาหาคำบอกยากมากเลยอ่ะ
คือเด็กเขาไม่กล้าพูด ครูเงาะสวยกว่าในทีวีไหมลูก
สวยกว่าครับ
คุณชี้นำ
มันเป็นวิธี
I love you
การถามนำ
เออชี้นำ
เป็นวิธีการถามนำเป็นความผิดของคนถามเอง
เออ
ชุกรีลูกเดี๋ยวจะให้กรรมการรู้จักชุกกีมากขึ้นจากวิถีชีวิตของเราชุกรีไปยืนข้างลุงป๋องลูก
ครับ
มาด้านนี้ลูกสุกี้ด้านนี้ลูก โอเค
ท่านกรรมการครับไม่ธรรมดานะมากรุงเทพวันนี้ บอกกรรมการหน่อยมายังไงลูก
มาเครื่องบินครับ
นี่ครั้งแรกเลยดิ
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ชอบตอนไหนสุดลูกที่นั่งเครื่องบิน
ชอบตอนขึ้นนะครับ
ตอนขึ้นนะมันสนุกนิดนึงนะแล้ววิวบนฟ้ามองลงมาเห็นแม่น้ำเห็นทะเลข้างล่างรู้สึกไงลูก
ก็ สวย
สวยนะมันเป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นนะลูก
ครับ
ดีใจด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับและมุมต่อไปนี้เราก็ไม่เคยเห็นครับเป็นวิถีชีวิตชาวเลของชุกรี
ครับ
ไปดูพร้อมๆกันครับ
อยากดู
ทีมงานครับขอภาพครับ
โอ้ยสวย
สวยมากครับ นี่คือเกาะยาวใหญ่ครับอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา ธรรมชาติบ้านเรานี่สุดๆสุดจริงๆครับ
อุดมสมบูรณ์จริง
สวยมาก
ชุกรีก็เดินทางไปกับทีมงานนะครับไปกับลุงใช่ไหมลูก นี่เรือลุงไหม
ครับ
อ๋อที่บอกไปตกปลาเนี่ยนะอ๋อ
ไปแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่าว่ายน้ำเซียนเลยเนี่ย
สวยมากอ่ะ สวยมากๆครับ
จริงอ่ะ
โอ้ดูครับ นี่คือวิถีชีวิตที่ มหัศจรรย์มากนะครับคือฟ้าทะเลตัดขอบกันชุกรีเห็นแบบนี้ทุกวัน นี่เรากำลังจะทำอะไรลูก
ตกปลาครับ
นี่คือเบ็ดมือนะครับ
ครับ
ชุกรีครับวิธีการคือทำไงลูก
ก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็
ใส่เหยื่อใช่ไหมลูกนี่คือปลาอะไรครับ
ปลาชิงช่างครับที่พี่ผมออกครับเรือใหญ่ครับ
แล้วเราก็ใช้มือคอยจับไว้สัมผัสใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามีปลาครับ
ก็ปลามันก็อย่ามาตอดครับ
พอมันตอดเราจะรู้ว่าปลามาใช่ไหมลูก
ปลามันจะ
นี่คือใช้ประสาทสัมผัสผ่านมือครับ เอาละครับอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
ครับ
อุ้ยระวัง และเอ็นไม่บาดมือเหรอลูก
ไม่ครับ
เหรอ
ครับ
ผมว่าจริงๆมันบาดพี่แต่เขาชินเขารู้จังหวะ ถ้าคนทับจับไม่เป็นผมว่าบาด
ใช่ยาก
ยิ่งถ้าตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงผมมือมันจะบาดกับเอ็นนั่นแหละ
ดูเลยครับ แรงเขาเยอะไหม
เยอะมากครับ
แล้วหนูไปยืนบนกาบเรืออย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้อายุเท่าไหร่นะลูก
13ครับ ชุกรีเริ่มทำแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ตั้งแต่เพิ่งจำความได้ครับ ไปแล้ว
หลุด
อ้าวเดี๋ยวก่อน
เอาหลุด
เอาที่ใช้อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันหลุด
มันหลุดเหรอ
ครับ
ตัวมันใหญ่มันสู้อย่างเงี้ยลูก
ครับ
แล้วมันเอาเหยื่อเราไปไหม
แน่นอนครับ
แน่นอน
เอาไปซะแล้ว
เขายิ้มอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้ครับมันเกิดขึ้นได้
เอาใหม่
นี่คือเราก็ต้อง เกี่ยวเบ็ดใหม่เนาะ
ครับ
ก็ปล่อยเหยื่อลงไปครับ
ตอนเมื่อกี้มันเป็นปลาตัวใหญ่มาสวนเบ็ดด้านบนอีกทีนึง
อ๋อมีปลามาเอาเบ็ดไม่เอา
อ้าว
มีปลาตัวหนึ่งมาปลาตัวนั้นของเราไป
ครับ
โอ้โหนี่คือแย่งชิงกันอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ระหว่างรอปลาครับ
มาแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ เรารู้สึกว่าเขาตอดเลยใช่ไหมลูก
มันค
ครับ
งกระตุกใช่ไหมพี่สมนะ
ใช่ใช่ผมว่าเขารู้สึกได้ว่ามันมีปลามา
เนาะ เอ อ
เอาละครับจะหลุดหรือเปล่าลูก ค่อยๆดึงครับ
ผมไม่ได้นะเราทำไม่ได้แบบนี้ เก่งมาก
ถ้ามันพาแรงถ้าเราไม่ปล่อยสายให้มันก็จะหลุดจะขาด
อ๋อเราต้องรู้จักผ่อนใช่ไหมลูก
ไปเลยครับ
เอาเห็น
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ไง มาแล้วเนี่ย
ปลาอะไรอะลูก
ปลามงครับ
ปลามง
ปลามง
ปลามงอ๋อนี่คือเป็นปลาพื้นบ้านเราเนาะ
แต่เราไม่เคยกินเลยอะปลาเนี่ย้
เอาละครับได้แล ว
อ๋อเนี่ยเห
นี่แหละ
เฮ้ย
รอ
ครับปลามงหูตัวใหญ่ครับ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะโอเคนะ
ครับผมครับ
โอ้ยเก่ง
นี
โอ้ตัวใหญ่ตัว่ใหญ่ตัวใหญ่
โอ
ปลามง้เขาซื้อขายยังไงลูกโลกี่บาท
โลละ80ครับแต่ว่าถ้าตัวเล็กก็โลละ50ครับ
โลละ 80
อ๋
แล้วเขา
บาท
อ
มาทำอะไรกินนะลูกหมายถึงว่าเมนูเขาอะ
ก็อยากแกงส้มอร่อยครับ
อื
แกงส้ม
ครับ
ม
ท่านผู้การครับไม่ใช่แค่หาปลาครับ เด็กคนนี้หาอย่างอื่นได้ด้วยครับ
ครับ
ทีมงานครับขอชมต่อครับ
ชุกรี
โอ้สวยจริงๆครับสวยจริงๆจากเช้าจนเย็นก็กลับบ้านครับพบค่ำก็รอเวลาครับจนถึงเวลาที่เหมาะสม
เออน่าไปยังเลยอ่ะ
ประมาณสัก1 ทุ่มตรงครับ
อืม
ชุกรีก็ออกจากบ้านครับ แล้วก็หยิบไฟฉายมาสวมที่ศีรษะครับ
เด็กคนนี้มันน่ารักเลย
ทั้งต้องการเดาว่าน้องจะไปหาอะไรครับ
ต้องเป็นแมลงอ่ะ
แมลงครับพี่หอยครับ
กบ กบ
กบครูครับ
อะไรดีอะจิ้งหรีดเอาจิ้งหรีดเอา
ดูจากอุปกรณ์ครับ จิ้งหรีดนะครับ ดูจากอุปกรณ์นะครับ
อ่า
แมลงจิ้งหรีดหรือว่ากบ
<laughs>
ถึงแล้วครับ น้ำขึ้นเร็วมาก
มาที่บริเวณชายหาดครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แมลงละ
จิ้งหรีดหรือเปล่า
ไม่ใช่แมลงละ
มีไหมครับ
อะไรอ่ะ
กบทะเลเหรอ
กบเหรอพี่หอยถูกเหรอ
กบทะเลเหรอ
อะไรอะปลา
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
กุ้งกู
กุ้งเหรอ
อะไรอ่ะ คือ
กุ้งนะ
ผ่านแล้วครับ
กุ้งครับ
กุ้งเหรอฮะ
กุ้งครับ
นี่ครับ
นี่คือกุ้งที่
เอ้ย
มีเยอะมากที่บ้านของชุกรีครับเขาเรียกว่ากุ้งอะไรลูก
อ๋อ
กุ้งขาวครับ
นี่คือกุ้งขาวครับ
อ๋อเขาอยู่อย่างนี้
ถ้าตัวเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้กินเองใช่ไหมลูกถ้าตัวใหญ่ก็ขายเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเขาต้องมาหาในเวลากลางคืนแบบนี้เหรอครับ
กลางวันมีไหมลูก
มีครับแต่ว่าอย่ามองไม่เห็นครับ
โอ้เขาใสมาก
เคยเจอตอนกลางวันก็เหยียบมันเอาครับ
อ๋อเพราะเราไม่เห็นเขาใสมากนะ
ครับ ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็จะเอากลับไปทำกับข้าวครับ
โอ้เยอะนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยสบายแล้ว
โอ้เขาไม่ต้องไปตลาดเนาะ
คือไม่ต้องมีต้นทุนอาหารวัตถุดิบเลยครับ
เออก็เก็บเนี่ยตามบ้านกูเนาะ
โอ้นี่คือผัดอย่างนี้เลยโอ้โหใส่ผัก
โอ้ยน่ากินน่ะ
ดูดีมากเลยอ่ะ
โอ้ได้ฝีมือชาวบ้านด้วย
อืมอร่อยเนี่ย
อืม
นี่คือพี่สาวไหมลูก
ครับ
ชื่อพี่อะไรลูก
อ๋อพี่ฮะ
เชียร์ครับ
พี่ฮะพี่ฮะ
พี่ยะนะ
ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้นี่เหมือนจะทำให้แบบ
กุ้งหวานกุ้ง
หวานหวานกุ้งหวาน
อ๋อทำ
หวาน
มาลูก
หวานทำหวาน
กุ้งหวานนะ โอ้นี่เคี่ยวครับ
อุ้ยทานกับข้าวนะ
ร้อนๆนะ
เออ
โอ้ยแค่นี้ก็โอเคอยู่ได้แล้ว
คือ ต้นทุนวัตถุดิบแทบไม่มีฮะ ท่านผู้การครับที่น้องกินเนี่ยเขาเรียกว่ากุ้งคั่วน้ำตาล
อือหือ
อ๋อ
แล้วทีมงานก็คุยกับน้องบอกว่ากรรมการเนี่ยอยู่กรุงเทพอ่ะไม่เคยกินหรอกกุ้งขาวคั่วน้ำตาลน่ะ
เออเออ
ชุกรีก็เลยบอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวคัดสรรตัวเบ้งๆมาให้ชิมกัน
อือหือ
เฉียบ
กุ้งคั่วน้ำตาลเชิญครับ
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
ผมชอบรายการนี้ผมชอบ
เออ
มา
โอ้ย
โอ้โห
นี่คัดตัวเบ้งๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลาบปากอ่ะ ลาบปากแท้ๆ กุ้งขาวใช่ไหมพี่ซุป
กุ้งขาวครับ
อืม
นี่ครับ
สด หวาน เนื้อเด้ง อร่อยมาก
อืม
นี่เป็นรสชาติสูตรของบ้านชุกรีครับ
อืม
ชุกรีอาหารทะเล ที่บ้านเราหากินง่ายไหมลูก
ง่ายครับ
มีอะไรบ้างลูกรอบๆบ้านเรามีอะไรกินได้บ้างจับได้บ้าง
ก็กุ้งหอยปูปลาเลย
กุ้ง ปูปลา
มีหมดเลยนะดีจัง
ครับ
หอยอุดมสมบูรณ์มาก
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย
อุดมสมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์มาก
ได้กินอาหารทะเล
ได้เวลาพาน้องเข้าสู่ภารกิจแล้วครับทีมงานครับเก็บกุ้งก่อนครับ
จ้า
เฮ้ยอร่อยนะอร่อยนะ
พี่หอยเร็วจังเลยล่ะค่ะพี่
หอย
เขาให้มาตัวเดียว
เราหิวหรือเปล่าถามจริง
ให้มาตัวเดียว
อืมยังดีนะ
ไม่เราดูเดี๋ยวคนเขากินกันแบบโอ้
เหลือหางเหลือเหิงไว้ด้วย
ไม่เก็บให้ทีมงานเลย
ไม่อยู่
ท่านผู้การครับได้เวลาท้าทายโจทย์ของน้องชุกรีครับโจทย์เกี่ยวกับการตกปลานั่นแหละครับเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูการตกปลาของเขาก่อนครับทีมงานครับขอภาพครับ นี่คือวิธีการตกปลาของชุกรีนะครับ ปลาที่ชุกรีตกได้ครับ ปลามงตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เอาเรื่องครับ น้ำหนักของเขาเท่าไหร่ครับ น้ำหนักปลามงตัวนี้คือ6 ขีดครับ และนี่คือเป้าหมายที่เราท้าทายชุกรีครับ ให้ตกปลาอีก3 ครั้ง ให้ได้น้ำหนักมากกว่า6 ขีดครับ ดังนั้นตรงนี้ชุกรี มันยากตรงไหนลูกเราพอเราเจอโจทย์ว่าให้ได้มากกว่า6 ขีดเนี่ย
ไม่รู้ว่าปลาตัวไหนมันจะมากินนะครับ
นี่ครับคือความยากคือตกให้ได้นี่ก็ยากแล้วนะ ตกได้แล้วต้องน้ำหนักมากกว่าด้วยเนี่ย
ถ้าสมมติตกไปตกมาแล้วเจอแบบได้ปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกินไหมฮะ ถือว่าให้ผ่านไหมฮะ
ครับพี่ผมก็ใจว่าปลาวาฬกินพวกแพลงก์ตอน ไม่น่าจะกิน
ไม่น่า
ปลาชิงช่างใช่ไหมลูกที่เราเป็นเหยื่อ
ครับ
ปลาอะไรลูก
ปลาชิงช่าง
ปลาชิงช่างเขาไม่กินปลาชิงช่าง
ปลาวาฬไม่อ๋อ
ผมว่าวาฬไม่มาผมว่า ปลาฉลามลูก เป้าหมายคือได้ปลาฉลาม
นึกว่าจะดีขึ้นมา
เราเคยเห็นปลาฉลาม ในทะเลไหมลูก
เคยเห็นครับ
แต่จริงๆเขาไม่ทำร้ายคนถูกไหมลูก
ครับ
แต่โจทย์เราไม่ท้าปลาตัวใหญ่มากขอท้าแค่ว่าตก3 ครั้งนะลูกให้ได้เกิน6 ขีด ตรงนี้ก็ไม่ง่ายแล้วครับเพราะว่าเราโยนเบ็ดไปเนี่ยไม่รู้ว่าปลาตัวไหนจะมาตอดมากินนะครับพร้อมนะลูก
ครับ
พวกเราครับกำลังใจให้กับน้องชุกรีครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ นี่คือปล่อยเบ็ดใช่ไหมลูก
ระหว่างที่มันจะกินก็กบสายที่เหลือจากเมื่อกี้ครับ
โอ้นี่ก็ชำนาญมากนะ
คลื่นลมเป็นไงบ้าง
ก็ธรรมดาไม่แรง
น่าจะตกได้เนาะ
คลื่นลมน้องบอกว่าธรรมดาไม่แรงครับเอาแล้ว
มาแล้ว
ผมมาใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้ยสู้แรงสู้แรง
แล้วเรือติดน้ำมากเลย
สู้ โอ้นี่สายไปสายมาตลอดนะครับ
เหมือนมันอยู่ใต้
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จับได้แล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
ก็เป็นปลามง
ที่ประมงครับประมง
ก็ตรงนี้เป็นแหล่งที่ประมงซุ้มอยู่ครับ
นี่คือพื้นบริเวณนี้ประมงอยู่เยอะใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อเป็นแหล่ง
น้ำหนักครับเป้าหมายคือ6 ขีดนะครับ น้ำหนักที่ได้คือ โอ้ย6 ขีด
พอดีเลย
พอดีเลย
6 ขีดคือก็ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านนะครับเป้าหมายคือต้องมากกว่า6 ขีดครับโอกาสเลย2 ครั้งนะลูกนะ
ครับ
สู้ๆลูกทีมงานครับชมต่อครับ ลุ้นไหมลูกถามจริงๆลุ้นนะ เอาละครับ
เฮ้ยมาเลยเหรอ
เอาละครับ
มาแล้ว
ดูดิครับดูมันดึงเอ็นครับดูปลาดึงเอ็นครับ
ก็มาลุ้นนะสิ
จังหวะที่เขาสู้แรงๆเราต้องปล่อยก่อนใช่ไหมลูก
ครับ ถ้าเราสู้ด้วยมันก็จะพาแรงเข้าไปอีกจนเบ็ดขาดเลยครับ
อ๋อ ค่อยๆสาวนะลูกค่อยๆสาวครับ ขึ้นมาหรือเปล่าอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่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  ก็ใช้มือเปล่าจับเลยเนี่ยดูดิ
จับได้แล้ว
โอ้
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เป้าหมายคือมากกว่า6ขีดตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เป้าหมายคือมากกว่า6ขีดนะครับ
โอ้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เลย
น้ำหนักที่ได้คือ
ตัวนี้ใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้
7.5
7.5 ขีดครับ
7.5
ครับผมครับผมครับ
โอ้โหชุกกีเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเชิญตรงกลางเวทีครับเชิญครับ
เจ๋งมาก
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับลูกชาวเลจากพังงาได้รู้จักกับชุกกีทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครูต้องอันดับแรกเลยอยากชื่นชมพี่ฮะ เป็นพี่สาวที่ยอดเยี่ยมมากชุกรีคือผลผลิตที่พี่สาวดูแลเหมือนกับหนูเป็นลูกเขาเลยอ่ะ แล้วครูเห็นความสุขในชีวิตของชุกรีอ่ะเราไม่รู้สึกว่าชุกรีขาดอะไรเลยอ่ะเป็นเด็กที่ยิ้มง่ายมีความสุขง่ายรักษาสิ่งนี้ไว้นะลูกนะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตแล้วมันจะมีแต่ความสุขผ่านสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายลูกขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านกรรมการครับทุกวันนี้ครับ ชุกรีมีผู้ใหญ่คอยดูแลอุปการะนะครับก็มีญาติญาติดูแลเรื่องค่าเทอมแล้วก็มีพี่สาวก็คือพี่ฮะเนี่ยดูแลเรื่องค่าอาหารทีนี้เมื่อเขามีโอกาสมาซูเปอร์เทนพอทีมงานถามว่าความฝันอยากได้อะไรเขาบอกว่าอยากแบ่งเบาภาระพี่ฮะ และความฝันคืออยากได้งบประมาณเป็นทุนค่าอาหารของเขาครับทั้ง3ท่านครับ
เด็กน่ารักจิตใจดีแบบนี้ พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่าน
ผ่านคะ
ขอบ่คุณครับ ขอบคุณครับ
ชุกรีลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนู เรื่องราวความสามารถ แล้วก็เรื่องราวความฝันที่อยากจะแบ่งเบาภาระพี่สาวให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านชื่นชมแล้วก็เอ็นดูในตัวหนูมาก
ครับ
ฝากรายการบอกชุกรีว่าผู้ใหญ่ King Power ยินดีมากขอมอบงบประมาณให้น้องชุกกีนะลูกเป็นค่าอาหาร 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นครั้งหนึ่งที่เราได้เงินก้อนใหญ่มากไหมลูก
ครับ
ภูมิใจในตัวเองไหมลูก
ภูมิใจครับ
อยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุด
พี่ครับ
อยากพูดกับพี่ฮะนะลูกนะชุกรีพี่ซุปจะถอยเว้นระยะให้ชุกรีถอดแมสแล้วก็พูดกับพี่ฮะได้สมมุติว่าพี่ฮะอยู่ตรงนี้ลูกจะบอกอะไรกับ
ครับ
พี่ฮะบอกพี่ฮะได้เลยลูก
พี่ฮะครับ ตอนนี้ผมทำได้แล้วครับ อยากขอบคุณพี่ที่ดูแลผมมาครับ รักพี่ที่สุดในโลกเลยครับ อยากดูแลพี่จนตายครับ
โอ้ ใส่แมสลูกใส่แมส ทางคณะกรรมการครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับเด็กดีคนนี้บนเวทีของซูเปอร์เท็นนะครับอัจฉริยะพันจิ๋วลูกชาวเลของเราจากพังงา น้องชุกรีครับ ขอบคุณที่มารายการนะลูกนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากฝากสวัสดีพี่ฮะด้วยนะ
ครับ
โอ้ เด็กดีจังเลยอ่ะ
เนาะ ดูสุขภาพจิตดี
อันนี้ครับ
บ๊ายบายลูกโอ
มาก
้ เด็กดีอ่ะ
คำพูดเมื่อกี้นี้แบบ จริงมากเลยอะ
จริงมาก
รู้สึกเขารู้สึกอย่างนี้มากนะเขารู้สึกอย่างนี้มากจะดูแลพี่จนตายโอ้โหแบบ
จริงที่สุด จริงจริงจริง เออ
เก่งเร็ว เก่งที่สุดเลย ของโลก
ท่านผู้ชมครับทาง King Power ได้เปิดประสบการณ์ช็อปออนไลน์แบบไม่ต้องมี flight บินถึงแม้เราจะอยู่ที่บ้านก็สามารถช็อปสินค้าราคา duty free กับโปรโมชั่นพิเศษในแคมเปญ 8.8 Her Lucky Deals สามารถช็อปสินค้าราคา duty free ได้ตลอด 24 ชั่วโมง พิเศษสุดๆครับตั้งแต่วันที่ 8-18 สิงหาคมนี้ทางเว็บไซต์ King Power และ King Power Application มีบริการ Home Delivery จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น